ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยรู้สึกถึงการถูกจ้องมองไหม รอบๆตัวเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราบอกไม่ได้ นั่นมันตัวอะไรกันนะ ตรงนั้นก็มี มันคือ ปีศาจอย่างนั้นเหรอ ฮัลโหลทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ของยัยสองฉ่ำมงค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น roleplay กับแฟนกำมะลอของเราค่ะ แฟนดุแต่ก็รักนะคะ นั่นก็คือน้าตุ๋ยนั่นเอง ตอนแรกเราก็คิดว่าโอเค เราจะมาเล่น role คู่แบบน่ารักน่ารักสร้างบ้านทำฟาร์มแกล้งกันเบาๆฉ่ำๆแต่อยู่ดีๆก็รู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครจ้องหลังเราตลอดเวลา แล้วเราก็มารู้นะคะว่าแฟนกำมะลอของเราแอบใส่ mod The One Who Watch มันคือ mod ผีเงียบๆหลอนๆที่จะจ้องมองเราไปเรื่อยๆแบบไม่พูดอะไร แต่มาเรื่อยๆเลยอะแก โอ้ยหลอนมาก ตอนแรกก็คือว่าคิดว่าจะเอาฮานะคะ สุดท้ายคือวิ่งหนีผีจนน้ำตาไหลค่ะ ใครพร้อมจะดูyaisongวิ่งแบบสับสับสับแต่โดนผีแอบมองแบบนี้ทั้งคลิปก็กดดูได้เลยนะคะ ฮัลโหลนะ
ว่าไงครับ
วันนี้เราอยู่แค่2คนใช่ไหม
ใช่วันนี้เรามากันแค่สองคนวันนี้
ครับค่ะวันนี้เราจะเล่นกับหลัวนะคะ จะเล่นกับหลัวอย่างเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน
Hello.
เฮ้ย มามึงสู้เหรอไม่สู้ดีกว่ากูไปละเพื่อนรัก นาไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันเอาคุณนะเนี่ย มันโหดมากเลยอ่ะ มันโหดมากเลยอ่ะโห เอาเหรอมึงเอาเหรอกูหลบอย่างงี้โหเยอะมากกลางคืนแล้วสินะเฮ้ยเจ็บ เนี่ย จะตายแล้วว่ะทำไมดีวะคุณแม่ โอ้โห เฮ้ย แล้วนาไปไหนแล้ววะทำไมถึงทิ้งกันแบบนี้วะ
ใครทิ้งคุณครับคุณบอกคุณจะไปตัดไม้แล้วคุณหายไปไหนเนี่ยฮะ
เอ้า ก็ฉันหาคุณเนี่ยแหละค่ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เนี่ย
ผมก็รอคุณอยู่อ่ะ
มาเลย
ผมรอคุณอยู่ที่เดิมเลยครับเมื่อกี้
คือคุณฟังนะคะที่เดิมที่ไหน คิดว่าฉันจำได้เหรอความจำเสื่อมเนาะ
ที่เดิมตอนที่เราแยก ย้ายกันไปตัดไม้
ฉันความจำเสื่อมนะคะคุณพี่
ตามผมมาครับตามผมมา นี่ไงมีแสงสว่างแล้ว
อ๋อ
เอาอาหารไป
อ๋อคุณฉันอยากรู้ว่ามันเอาไม้ไปทำคบเพลิงได้เหรอ
ใช่เอาไม้ต้องเผาไม้เผาไม้ที่มันยังไม่ได้แปรรูป
คือ มันต้องการ เผาไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปเผาไม้ด้วยเครื่องเผาเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่เออ
Oh my gosh
มานอนก่อนครับมานอนก่อนไหม
เอาดีเอาดีดี
นี่ไง
โอเค
ผมบอกให้คุณไปตัดไม้ตรงนี้แล้วคุณไปไหนครับเมื่อกี้
มันตัดไปเรื่อยๆแล้วก็หายมันวนๆไปเรื่อยๆมันวนไปวนมามันก็งงๆไง
คุณตัดไม้ไม่ได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้
มันเยอะอยู่ค่ะคุณเอาไปสิอ่ะ โซะ เดี๋ยวฉันไปตัดมาให้ใหม่นะ กูทำอะไรนะกูลืมละนะคะจังหวะนี้ฉันกำลังจะสร้างบ้านไงใช่ฉันกำลังจะสร้างบ้านแต่ว่าอาจจะต้องไปหาหินหาอะไรมาเพิ่มอ่ะทุกคนโอเคทำขวานไว้ ไม่เอากดผิดกดผิดไว้ กูกดผิดเฮ้ย เผลอ กดผิด ยังไม่ชินไง เข้าใจไหมครับว่ายังไม่ชินไหมโอเค whatever นะคะ ไปก่อนแล้วกัน สร้างบ้านหินกันไหม
หินกับไม้ผสมกันไงครับ
เอาดิงั้นลงถ้ำกันไหมล่ะ
เดี๋ยวผมไปเอา ตรงนู้นก่อนเรา
ได้
เราจะสร้างบ้านพื้นที่ตรงนู้นนั่นแหละครับดีแล้วเราไม่เอาตรงนี้
โอเค อ๋อคือคุณอยากจะห่างไกลผู้คนใช่ไหมอ๋อ
ก็มันก็ได้สะดวกสบายครับมันก็จะได้แบบไม่มีอะไรมารบกวน
เฮ้ย คุณจะทำอะไรกับฉันหรอ
ก็จะสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านกับคุณ ตอกตะปูหาทำ
ฮะ
บงทำบ้าน
<laughs> คุณชอบตอกเหรอคะ
อะไรครับไม่ใช่ชอบต่อครับหมายถึงแบบทำบงทำบ้านนะ
อ๋อ คุณคะฉันเผลอเอาขวานมาแบบว่าฉันเผลอกดชิปค้างแล้วขวานมันมาเกือบ20เล่มเลยนะคะไม่เอากดผิดกดผิด
โอ้โห
เขาสร้างกันใช้ไม้นี่ปะเธอ ฉันถูกแล้วใช่ปะ น่าจะใช่ คุณเอาเตียงเข้ามาข้างในหน่อยได้ไหมอ่ะเหยียบมาหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
เอาเตียงเหยียบเข้ามาหน่อยได้ไหม
ทุบเลยทุบเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรถือว่าแบบใหม่ <laughs> แบบใหม่เป็นการวางพื้นแบบใหม่นะคะทุกคนค่ะ เฮ้ยเอาจริงมันก็แอบสวยอยู่นะเธอเห็นไหมดูดิ มันก็สวยอยู่นะ
โอ้โหเฮ้ยสวยดีนะครับแบบนี้ก็สวย
มันสวยดี
เอ
มันประหยัดพื้นที่
อเว้ย
เฮ้ยทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะคะคืออะไร
ทำแบบนี้อะไรครับผมทำถูกแล้วครับคุณน่ะทำไม่ถูกผมว่านะ
แล้ว คุณจะทำอะไรอ่ะทำไมอ่ะคุณ
คุณก็ขุดดินดิขุดดินดิ
ทำไมขุดทำไมคะ
ขุดดินขุดดินขุดดินเนี่ยขุดแล้วก็เอา
ขอเหตุผลว่าทำไมต้องขุดดินทำไม
คุณ
อะไรนะ
คิดสภาพนะคุณคิดสภาพ มานี่มานี่มานี่
โอ้โห
อ่ะ
อ่ะว่ามา
อ่ะแล้วคุณสมมติว่าคนนี้อันนี้คือพื้นบ้านเราอ่ะแล้ว
เฮ้ย
นั่งอยู่ดูอย่างนี้นะครับนี่
แป๊บนึงนะ
นั่งดูอย่างนี้นะ
ลูกใครเอ่ยลูกใครเอ่ยทำไมอ่ะ
อ่ะเห็นมันจะเห็นหน้าต่างไหมครับมันไม่เห็นครับเราต้องนั่งดูแต่ถ้าเราขุดดินออกเราตั้งเป็น พื้นแบบนี้เราก็จะเห็นหน้าต่างไหมเออแบบไม่ต้องนั่ง
อ่า
เออ
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปทำพวกก่อนนะคะ
สร้าง
งั้นเรารีบปิดประตูปะ
ปิดประตูทำไมครับ
คุณ
อะไรครับเป็นอะไร
คุณ เฮ้ย เฮีย
อะไรครับเป็นอะไร
ไอ้ คุณ <laughs> มันมี
เฮ้ยสรุป คุณ
คุณ
มันจะทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
เราต้องรีบปิดบ้านแล้วต้องรีบปิดบ้านแล้วไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
โอ๊ย
เออเว้ย
อ้า
มันจะทำอะไรหรือเปล่าวะ คุณลองเดินไปหามันมันอาจจะเป็น PNG ก็ได้มันอาจจะเป็นแบบเป็นภาพเฉยๆก็ได้
เออแต่ว่ามันน่าจะเป็นเออทำไมไม่แคบเลยอ่ะ
ลองเดินไปหามันดูเลย มันไม่ทำร้ายเราหรอกมั้งไม่รู้ดิ ลองไปดูไหมล่ะ
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
บอกแล้วมันไม่ทำร้ายเรามันเป็นมอสอะไรไม่รู้ครับผมว่านะ
มันมีเลือดด้วยนะ
มันเป็นเมนนะรู้สึกอะน่าจะเป็นตัวเมีย
มันอาจจะเป็นเลือดที่ออกมาจากท่อปัสสาวะของเพศชายก็ได้นะคะ
ใช่เหรอครับมันจะมีเหรออย่างนั้นอะ
ไม่รู้อ่ะนี่เดี๋ยวฉันจะไปขุดทรายก่อนนะโอเคไหมเดี๋ยวเรา
โอเคครับ
จะได้ไปขุดเหมืองกันทำพวกเหล็กพวกอะไร
ทรายอยู่ทางนู้นทรายอยู่ทางนู้น
โอเค ระวังตัวด้วยนะ ลงเหมืองลงเหมืองลงเหมือง go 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 โห โอเค ตรงนี้เลยเหรอวะ นะนะทำไมนาวาร์ปอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยเนาะ
creeper warp ครับนั่นไง
คุณเห็นมันวาร์ปใช่ปะล่ะ
ใช่
หรือว่าเราจะลองรีสักรอบไหม
วันนี้เน็ตมันอาจจะไม่ดีหรือเปล่าวันนี้อ่ะ
เน็ตของตัวเซิร์ฟเวอร์ใช่ปะ
ใช่
ก็เป็นไปได้นะ
มันอาจจะวิบวิบวับวับเกินนะ
นะ
ว่าไงครับ เรามาจากตรงไหนกันนะผมลืมละ ตรงนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้
ใช่ใช่ใช่ขึ้นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โหลครับขึ้นมาได้หรือยังครับ
ค่ะ
ขึ้นมาครับ
คือมันยังกระตุกอยู่ปะเหมือนจะเลิกไม่แล้วปะ ไม่ละ กว่าจะขึ้นได้นะ เอสมาคีย์บอร์ดไปปะ
เข้าบ้านก่อนแล้วคุณเมื่อกี้ผมได้ยินใครเดินรอบๆบ้านไม่รู้ ผมหลอนหรือเปล่าวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ โอเค ฉันรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปมันอาจจะแบบ ดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ต้องใส่ต้นไม้สักประมาณรอบๆบ้าน น่ากำลังจะดี ผมว่าผมจะทำฟาร์มไอ้ทำฟาร์มแครอทอยู่
เอ้ยอ๋อเลี้ยงหมูปะเอาเลี้ยงหมูกันปะ
ใช่ผมจะไปเอาหมูมา
มันขึ้นไหมเนี่ยถ้าต้นอย่างเงี้ยมันขึ้นไหม
ไม่ปลูกใกล้กันไม่ขึ้น
เอา งั้นเดี๋ยวฉันทำขวานหินแล้วฉันลงไปเซาะเอาถ่านเพิ่มเอาเหล็กเพิ่มได้ปะขวานหินมันทำเหล็กเพิ่มได้ปะโอเค
ได้ครับได้ pickaxe หรือเปล่า
อ๋อเออ pickaxe พูดผิด โอ้นาเนี่ยเขาจะแบบ มีความเร็วมากนะคะในการทำเดี๋ยวฉันจะทำ pickaxe แล้วลงไปข้างล่างแล้วกันนะ
โอเคครับ
ไปกัน ไปขุดเหล็กกันก่อนนะคะเราต้องทำตัวให้มีประโยชน์นะคะจะได้ไม่เป็นภาระนะตุ๋ย นี่อะไรอ่ะเหล็กหรือทองอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อเหล็กได้เหล็กแล้วเลิศเลิศเลิศ เฮ้ยทางไหนวะ จำไม่ได้อ่ะทางกลับทางไหนวะ น้าไปไหนแล้ววะ น้า
ที่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้เลยอ่ะตรงไหนวะ อยู่ตรงเหมืองที่มันมีไม้อ่ะ
เราลงไปเราลงไป
อยู่ข้างบนเหรอ
คุณไปไหนอะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ขึ้นทางนี้
โอ้ยมันไม่เห็นทางขึ้นนี่ ห่วงเป็นบ้าห่วงเลย
เอาแกะไปเลี้ยงไหม
ไปไหมล่ะ
เอาหมูเอ้ยเอาวัวดีกว่าเอาวัวไปเลี้ยงดีกว่า
เอาวัวดีกว่าจะได้เนื้อไง
เอามา
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
แกะด้วย สองอันเลยเอ้ยต้องการวัวอีกตัวหนึ่ง
ทำไมอ่ะจะให้มันมีเพศสัมกันเหรอ
คุณช่วยหาวัวอีกตัวหนึ่งได้ไหม แกะกับวัวมันมีอะไรกันไม่ได้มันตามมาทำไมเนี่ยไอ้แกะ
ฉันฆ่ามันเลยก็ได้ค่ะ
อย่าฆ่าอย่าฆ่าเราจะเอาไปเลี้ยงอยู่
เอา วัวเหรอแล้วขอเศษอาหารหน่อยสิ
ใช่ อ่ะ
ไปเอาวัวดีกว่า ไม่เจอวัวเลยเว้ยเดี๋ยวรอมันเกิด อันนี้มันคือวัวปะ มึงเป็นใครเนี่ยฮะ มึงเป็นใครคะกูอยากรู้จริงๆ ไม่มีวัวเลยอ่ะ
มานี่แน่
ว้าวเก่งมาก อุ้ยมันเดินตามฉันมาแกะมันเดินตามฉันมา
คุณขุดดินตรงนี้ผมจะทำ
โอเค
ที่เพิ่มขุดไปเรื่อยๆให้มันแบบไปเรื่อย
ใช้เก่ง
ๆไปเอาที่ขุดดินมาเออนั่นแหละขุดไปเรื่อย
คุณ
ๆนะครับรั้วว่าไง
ฉันว่าฉันได้ยินเสียงแปลกๆอีกแล้ว
เสียงอะไรครับ
นะ
อะไร โอ้ย ทำอะไรอ่ะทุกคนต้นไม้ด้วย อย่าเปิดปิดไฟ
เอาปิด นะ เราต้องรู้นะว่าคือตัวอะไรกันแน่
แอนมาก เฮ้ยเฮ้ย
นะระวัง นะหลังบ้านหลังบ้าน มาหลังบ้านมีบันไดอยู่มีบันไดอยู่แล้ว
อุ้ยเราต้องหลบอยู่บนนี้มันขึ้นมาไม่ได้ อุ้ยมันหายไปแล้ว อุ้ย โอ้ my god เวลามันไปมันจะปล่อยเมนไว้เนี่ยโอ้โห ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ประตู เฮ้ยมัน
มันพังประตูทิ้งเลย
ชิบหายมันทำประตูได้ด้วย
โอ้ โอ้โห
คุณสรุปว่าคุณลงอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ลงนะ
นะ
อุ้ย
นะมันเป็นวิญญาณอันเนี้ย
อุ้ย
น้ำเป็นวิญญาณอย่าไปกลัวมัน
เฮ้ยมันมีหลายตัวเลย
เชี่ย
มันมีหลายตัว
เฮ้ย มันกำลังจะบอกอะไรเราวะ
มันหายไปแล้ว
หรือว่า
เรามาสร้างทับที่ตายของมันหรอ
อาจจะเป็นไปได้นะ มันอาจจะตายตรงนี้น่ะ เฮ้ยดูดินะ มันมีรอยขีด
มันมีรอยข่วนด้วยอ่ะ มันทำให้เรารู้ว่ามันแบบกำลังจะมาจัดการเรา
ฉันรู้สึกว่ามันแบบเราต้องสร้างต้นไม้เพิ่มอ่ะไม่งั้นมัน ไม่ได้อ่ะ
สร้างต้นไม้ไว้ล้อมรอบบ้านเร็ว
ฉันบอกแล้วว่าแต่แรกว่าให้สร้างให้อยู่ในที่ที่ต้นไม้มีหน่อยโถเอ้ย
ๆใครจะไปรู้นะครับว่ามันมีอ่ะ
วันนี้มันโหดร้ายขนาดนี้แล้ววันต่อไปจะขนาดไหนวะเนี่ย กลัวเหมือนกันนะเอาจริง นี่ถ้าแบบว่าไม่ได้อยู่กับเพื่อนนะแย่เลย
โอเค
คุณเราจะทำประตูอะไรประตูกระจกไหมหรือประตูอะไรดี ประตูกระจกไม่มี
ประตูกระจก what the
ไม่มีหรือว่าเอากระจกบังไหมไม่เอาเสียจะพูดอย่างนี้วะ ประตูธรรมดามันเอาไม่อยู่อะทำไงอะประตูสองชั้นหรอ
งั้นเราไม่ต้องสร้างประตูครับไม่ต้องมีประตู
บ้าเหรอคะ จะบ้าเหรอ
เราจะมีประตูทำไม แต่ลองทำประตูเหล็กดูไหมล่ะ
เอาปะล่ะมาฉันทำให้ มันต้องทำที่เปิดด้วยใช่ปะประตูเหล็กอะ โอ้ perfect สองมีเรือรัวเยอะมากเลยนะเอาจริงมีอีกเยอะเลย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ยปลาโป่งเหรอ
ก็โยนไข่ไงครับ
ทำทำไมอ่ะ
โยนไข่ไข่มันแตกไก่มันจะออกมา
ทำบันไดดีกว่า มันขึ้นไม่ได้ อุ้ย วาย เออ
ตกใจไหมครับโอ๊ย
ตกใจดิ แม่งเหมือนซะด้วยเสียงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไงกันต่อดีคะคุณตอนนี้
ผมกำลังย่างไก่
เสบียงก็ ฉันย่างเพิ่งย่างให้เพิ่มไปเมื่อกี้ไงฉันไปฆ่าไก่มาเมื่อกี้เพราะหิว
คุณอ๋อแล้วคุณฆ่าทำไม
อ้าวแล้วคุณจะเก็บไว้ให้
คุณฆ่า
ดูได้ไง
คุณฆ่าคุณก็ต้องให้อันนี้มันด้วยเนี่ยให้นี้ให้มันผสมพันธุ์กันด้วยนี่
อ๋อ
ให้พวกแบบเมล็ดข้าวอ่ะ
อ๋อฉัน
คุณต้องไปขุดหญ้าเมล็ดข้าวอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
คุณไปฆ่า NPC เหรอครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
คุณฆ่าเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ได้ฆ่า
เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
อืม
อ๋อมันแอบมาสวีทกิ๊กกิ้วกันอยู่ตรงนี้เว้ย
วาย แรงมาก
ตามองตา
แรงมากคุณแม่อันนี้เป็นผู้ชายทั้งคู่เลยนะเฮ้ยซีรีส์วายปะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามองหน้าเราเขาไม่ชอบ ว้า จับได้แล้วสินะ
ไม่
อุ๊ย
คุณจะไปขวางเขา จะไปทำเขาสิครับ
ยศ
อะไรครับ
ยศ ทำบ้างดิ
ทำอะไรครับคุณจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำแบบที่เขาทำเมื่อกี้ นะรอเส้นจังด้วยเส้นจังกูกลัว ไปค่ะ เราโคตรเก่งอ่ะ
ไปครับ มาลงเหมืองกันดีกว่า
ไปค่ะ คน น้าตุ๋ยไปไหนแล้ววะ น้า น้า ให้ไปไม่รอเลยอ่ะ เอาเฮียผิดอัน เฮ้ยน้าเจอเพชร เฮียไม่ถึงเหรอ หรือว่าทางนี้อาจจะมีเพชรหรือเปล่า นะมันมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
คุณอยู่ตรงนั้นก่อนคุณอย่าเพิ่งขยับ
น้ามาเร็ว
ของผมมันออกมาจากรูเลยอะเมื่อกี้
ฉันก็เหมือนกัน
ตัวขาวๆปะออกมาจากรูเลยอะ
มันน่าจะมีหลายตัวใช่ไหมอะ
มันไปหลอกคุณก่อนค่อยมาหลอกผมปะ
ไม่รู้นะน้ามาหน่อยเร็ว
อยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งขยับ
ๆมาเลยค่ะ เฮ้ย น้ามาเร็ว นะฉันว่าผีตัวนี้มันไม่ทำอะไรเราหรอก
ใช่หรอแล้วมันทำผมนะ
มัน แค่มาทำให้เรากลัวเฉยๆอะ
ไปกันเถอะ
ทางนี้ค่ะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะ
ผมหน้ามืดอ่ะ หายไปแล้ว
มันอยู่แถวนี้แน่เลย มาถูกทางปะถูกแหละโอเค โซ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  โซโซ น้าอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
คือยังไงเนี่ยคุณ
ขึ้นมาเลย
คือพวกมันไม่ทำอะไรเราหรอกนะฉันว่าแต่ว่าอีพวกกระดูกอะเราทำลาย <laughs> ทำแน่
ทั้ง creeper มันเยอะชิบหาย
คือฉันเริ่มเวียนหัวแล้วอะ ขึ้นแม่งกูปวดหัวชิบหาย
ขึ้นมา <laughs> คุณก็ต่อตรงขึ้นมาเลย
ลำไส้ได้ไงวะแล้วสรุปตัวนั้นคืออะไรกันแน่
ผมก็ไม่รู้เขาบอกว่าน้องๆบอกว่ามันเป็น SCP ครับมันจะมาแบบหลอกหลอนเราพอมันแบบถ้าเรากลัวมัน
อ๋อทุกคนคะวันนี้คือสุดมากๆเลยนะคะจากที่คิดว่าจะมาโรน่ารักกุ๊กกิ๊กกับแฟนกำมะลอของเรากลายเป็นว่าเป็นโรหนีตายซะงั้นแหละทั้งหนีทั้งผีนะคะหนีทั้งเสียงแล้วก็สายตาที่จ้องมองมาแบบไม่หยุดจะบอกนะคะว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าแฟนจะพาไปสร้างบ้านหวานๆสรุปก็คือพาเข้าฉากหนังผีค่ะแต่ถึงจะโดนหลอกให้หลอนแต่เราก็ยังรักกันอยู่นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาวิ่งหนีผีไปกับyaisongในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบสนุกแบบนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่ไม่รู้ว่าจะเป็นโรอะไร บ๊ายบายค่ะ